ครับผม วันนี้ จะพาพี่ๆนะครับ น้องๆ มาลองเปิดโพรงดูนะครับว่า หนอนขาตายหรือยังนะครับ นี่นะครับ น้ำหนัก 27 กรัมครับ KJ 13 นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่า ขาตายหรือยังนะครับผม นะครับ ค่อยๆเปิดนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นนูนๆตรงนี้นะครับผม ค่อยๆเปิดนะครับ สังเกตนะครับ ให้สังเกตตรงตูดนะครับผม นี่นะครับ ตรงตูดนะครับ มันจะมี ตรงนี้นะครับ เหี่ยวๆนะครับผม นะครับนี่ นะครับ โอเคครับผม มาต่อกันเลยครับ หนอนนะครับกำลังจะเข้า 9 เดือนนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ ค่อยๆเปิดนะครับ นี่ โอ้ลุ้นกันนะครับว่าขาตายหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ขาตายก็หนอนจะหนีโพรงนะครับผม วันนี้น้ำหนักเยอะเลยนะครับ ตายแล้วขาตายหรือยัง เช็คก่อนนะครับ เช็คดูก่อนนะครับ ถ้าขาไม่ตายแย่เลยนะครับผม โอ้เรียบร้อยนะครับ ตายแล้วนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ ฝนตกแล้วนะครับผม โอเคลาไปก่อนครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณครับ